ละครสั้นเรื่อง ห้ามออกไปซื้อน้ำตอนตี 3ไปรับชมกันเลย ฮ่าพี่กว่าจะกลับมาจากงานฮาโลวีนนะ เหนื่อยชะมัด ใช่ไปกินเลี้ยงกินลูกอมสนุกมากเลย แล้วก็ได้ไปแจกขนมด้วยแหละ <laughs> แม่ยังไม่กลับมาสินะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห บ้านเรานี่ตอน 2 ทุ่มครึ่ง ก็โล่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ร้อนจัง ไปอาบน้ำดีกว่าโมเดล เดี๋ยวฉันไปอาบก่อนนะ แกไม่รู้ซะแล้ว ว่าฉันอยู่ไหน ฉันคือผี และฉันก็คืออดีตคนขายน้ำที่เสียชีวิตไปแล้ว กว่าจะอาบน้ำเสร็จ เสร็จสักทีขึ้นไปข้างบนดีกว่าพี่ โอเค อยากให้แม่มาติดราวบันไดจังเลยเนี่ย ไม่มีราวเลยนะตรงขึ้นบันไดอ่ะ แล้วมันนั่งดูทีวีดีกว่า <laughs> ฉันเป็นแม่มดที่หัดขี่ไม้กวาด เด็กคนไหนยังไม่นอน นั่นไง เอ้ยพี่ นั่นอะไรอะ อะไรโมเดลเธอเพอเจอร์อะ นั่นน่ะอะไรอะน่ากลัวนะ อ้า บอกมาดูสิพี่ อ้า น่ากลัวจังหนูเห็นผีเหรอเนี่ย หรือว่าฉัน ลองขยี้ตาดูสิ ชึบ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  เฮ้ยไม่มีแล้วฉันตาฝาดเหรอเนี่ย เฮ้ยสงสัยน่าจะตาฝาดแหละ โอเค แต่ช่างมันเถอะมาดูทีวีดีกว่า อะอะ อะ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  นี่โมเดลฉันง่วงแล้วฉันขอไปนอนก่อนนะ โอเค โอ้ยไม่ใช่ห้องฉัน ห้องฉันจะเป็นสีชมพูหวานแหววได้ไงล่ะ นอนดีกว่า เฮ้ย นอนด้วยก็ได้ หิวน้ำจัง ด้วย นี่มันก็ตี 2แล้วนี่ หิวน้ำมากเลย น้ำก็ไม่มี ไปปลุกพี่ดีกว่า พี่ อะไรของโมเดลเนี่ยฉันหลับอยู่ดีๆหนูหิวน้ำอ่ะ ไปซื้อน้ำกับหนูหน่อยในตู้เย็นก็คงมีพี่ไปนอนก่อนนะ พี่ โอ้ยพี่ไปด้วยเหรอใช่เออไปก็ได้ต้องแหกขี้ตาตื่นมาเนี่ยนะ เฮ้ย ไหนไหน ไปก็ได้ไป ร้านขายน้ำตรงไหนอ่ะ ตรงนั้นน่ะ อ๋อโอเค ปะ เดินไป ก็ได้ มันอยู่ใกล้ แต่ได้ข่าวว่าคนขายน้ำเขาตุยไปแล้วไม่ใช่เหรอ น่าจะมีคนใหม่มาแทนแหละ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะโมเดล เราคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย โอ้ยฝนตกอ่ะโมเดล โอ้ยเสียงฝนนี่ นั่นไงร้านขายน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ เปิดอยู่เหรอโมเดล ตอนนี้มันก็ตี 3 แล้วนะ เฮ้ยพี่ อะไร ตัวนั้นนี่ที่หนูเจอตอนดูทีวีอะ เหรอ นั่นเหรอ อุ๊ย ผีหลอก เฮ้ย ไหนไหนไหน พี่ขอไปดูใกล้ๆซิ จริงๆ ฉันแต่งมาหลอกเด็กเฉยๆ <laughs> เด็กที่ไหนไม่ยอมนอน เพราะวันนี้เป็นวันฮาโลวีน และเด็กที่ไหนไม่ยอมนอนล่ะ อะ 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 ทำไมไม่นอน อะ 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 ไปนอน ไม่งั้น ฉันจะเข้าสิงแก เฮ้ย โมเดล ไป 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 แต่หนูหิวน้ำ ไป ฉันกลัว เฮ้ย อ๋อ ไม่ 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 กลัว กลัว เฮ้ย ฉันฝันเหรอเนี่ย ฉันฝันเหรอ ไม่น่า มันเป็นเรื่องจริง ฝันเหรอ ฉันฝัน พี่ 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 พี่ก็หลับอยู่ เดี๋ยวไปดูร้านขายน้ำตรงนั้นก่อน โอ้ โอ้ ไปดูร้านขายน้ำตรงนั้นก่อน อ้าว ยังไม่เปิดเหรอ อย่าบอกนะว่าฉันฝันไป แต่ฝนตกเหมือนในที่ฉันฝันเลยอะ น่ากลัวจังเลยเนี่ย เฮ้ย วันฮาโลวีนน่ากลัวชะมัด แต่ไม่เป็นไร เพราะมันก็เป็นวันสนุกสนุกวันหนึ่ง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของวาวาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บ